โอ้ขึ้นได้ไหม โอ้อันตราย เอาแล้ว โอ้ งานเข้าแล้ว ได้ช็อตเด็ดเนี่ย โอ้ เอา โอ้โห โอ้ เอา แม่ดูวิธีแก้ไขเฉพาะหน้าครับ ถ้าเป็นสองเพลานี่เขาจะอย่าบล็อกกันฟรีก็ขึ้นอันนี้มันไม่มีหน้าช่วยครับไม่มีหน้าปั่นช่วยคือมันมีแต่หลังครับพอมันจำคานหน้าเนาะจำคานหน้าหรือว่าจำ ผานหน้ามันก็ ยังไงล่ะ มันก็จมเลยครับหลังก็เขาอู้ยุบหมดเลยครับโอ้โหยิ่งมายิ่งยุบครับ โอ้โห มาถึงก็โชว์ช็อตเด็ดให้ดูเลยโอ้ นี่ครับไปไม่ได้ข้างหลังก็จมแล้ว โอ้ โอ้โหยับจะน้ำ โอ้โห โอ้จำเลยครับ ต้องมีคันมาช่วยนะครับแบบนี้ อู้ แท็กเตอร์กำลังมาช่วยครับ ทำให้ดึงป่ะ ไม่งั้นก็มาตำฐานก็ไม่ได้หรอกมั้ง ก็เพลาเดียวมันคือมันนิดเดียวอะครับ มันไม่เหมือนสองเพลาพูดได้เต็มปากเลย <laughs> มันไม่เหมือนสองเพลา แต่ว่าถ้าจะไปลากดินแข่งกับเขานี่สองเพลาไม่สู้เพลาเดียว เอาตามเนี่ยตามที่ผมรู้มานะครับ คนอื่นคิดยังไงไม่รู้แต่ว่า มันคนละอย่างกันเนาะมันมีจุดดีจุดเพลาเดียวมันก็ประมาณนี้ครับ คือถ้าข้างหน้ามันค้ำแล้วมันก็ออกไปยากนะออกยาก ไปครับ โอ้ไป โอ้ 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 โอ้ยขึ้นแล้วครับ น่าจะ น่าจะสุดแค่นี้ครับพอแค่นี้แล้วบ้างไม่ดันต่อแล้วมั้งครับ มันหล่มครับมันหล่ม <laughs> ได้ยินเสียงแต่งานเข้าครับ โชคดีอยู่ใกล้ครับอยู่แบบนี้ก็สบายใจ มีอะไรมากมายครับ ทีมงานลูกหลวงพ่อโตครับจากน่าจะ อยุธยามั้งไม่แน่ใจอยุธยาหรือนครสวรรค์นี่นะครับ เช็ครถนิดหนึ่งก็จะพักมั้งพอแล้วไปต่อคงไม่ได้แล้วครับ อู้ล็อกนี้ก็ไม่น่าจะเสร็จแล้วมั้งนี่ ล็อกนี้ กว้างขวางครับ ที่หนองช้างใหญ่ อู้มีใครตักดินบ้างโอ้เขาตักดินอยู่ตัวเลย ต้องไปแล้วนี่ <laughs> โอ้ นี่ก็เยอะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับก็ไว้เจอกันใหม่กันคลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ